การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน อีกทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วม ระหว่างเจ้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ จึงได้จัดเตรียมเครื่องนุ่มห่มกันหนาว ถุงยางชีพ และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ มามอบให้ในวันนี้ ตำรวจสอบสวนกลางรวมใจสู้ภัยหนาว ทั้งนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เล็งเห็นถึงความสำคัญของชีวิตความเป็นอยู่ และสุขภาพของพี่น้องประชาชน โดยเน้นให้การช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน อีกทั้งสนับสนุนการมีส่วนร่วม ระหว่างเจ้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมประเด็นข่าวเล่าความจริง อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบแปด เราขึ้นเหนือไปจังหวัดเชียงใหม่กันครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมคณะผู้บังคับบัญชากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ชมรมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวมจัดกิจกรรมจิตอาสาตำรวจสอบสวนกลางหน่วยรวมใจต้านขอสู้ภัยหนาว มอบเครื่องนุ่งห่มเสื้อกันหนาวของอุปโภคบริโภคให้กับนักเรียนและชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยบงหมู่บ้านแม่ฮองกลางหมู่บ้านแม่ฮองใต้หมู่บ้านผีปานใต้หมู่บ้านกองดาหมู่บ้านสาลาเทและหมู่บ้านผีปานเหนือซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลนาเกียงอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเตรียมพร้อมรับมือฤดูหนาวที่จะมาถึง นอกจากจะมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วยังจัดตั้งเสาไฟส่องสว่างพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนร้อยต้นและมอบเครื่องปั่นไฟให้กับโรงเรียนผีปานเหนือเนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้ยังไม่มีไฟฟ้าจากนั้นคณะของจิตอาสาตำรวจสอบสวนกลางปล่อยพันธุ์ปลานิลจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ตัวลงในบ่อของโรงเรียนและสร้างแปลงปลูกผักให้กับครูเพื่อใช้ในการประกอบอาหารให้กับนักเรียน กิจกรรมในครั้งนี้มีทีมแพทย์และพยาบาลจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้บริการรักษาโรคตรวจวัดสายตามอบยารักษาโรคให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
ครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเรา เรามีโครงการจิตอาสานะครับที่จะคอยช่วยพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับเดือนละหนึ่งครั้งเราก็จะพยายามเสาะหาว่าที่ไหนเนี่ยที่คิดว่าเราเข้าไปช่วยเหลือแล้วจะเกิดประโยชน์นะครับก็อันนี้เนี่ยเราก็ทางทางทีมที่อยู่เชียงใหม่นะครับเขาก็พยายามหาหาข้อมูลปรากฏว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่น้ำเข้าไม่ถึงไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับเนื่องจากการเดินทางเข้ามาเนี่ยลำบากมากนะครับจากตัวเมืองเชียงใหม่ถึงอำเภออมก๋อยเนี่ยประมาณ
ครับผม มัน ก็ยังไงอะครับ ก็อยากทำให้เด็กอะครับ ครูทุกคนขึ้นมาก็เหตุผลก็คือเด็กอะครับ คือครูที่ขึ้นมาบรรจุที่บนดอยเนี่ยก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ เป็นทั้งพ่อครัวแม่ครัว เป็นทั้งหมอด้วยครับ เด็กเจ็บป่วยชาวบ้านเจ็บป่วยอะไรก็มาหาครูหมดครับ ก็อยู่ด้วยความสุขนะครับ
ก็เลยเลือกมาที่นี่
ครับ ก็เลยเลือกมาที่นี่ ครับ ก็อยากจะได้คุณครูให้ครบตามตามเอกอะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าครูอนุบาลก็สอนอนุบาลไปเลย แต่ว่าที่นี่เนี่ยครูพละก็มาสอนอนุบาลบ้าง หรือว่าครูที่ผีปานก็สอนควบชั้นบ้างครับ ครูหนึ่งคนสอนปหนึ่งปสองแบบเนี้ยครับ
อืมตอนนี้เรามีครูกี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปไกลแล้วพี่
นี่พี่ขึ้นจากบนดอย ขึ้นจากต้นไผ่ตรงนี้มันชัน ค่อยๆขึ้นมาจากชัน